วันนี้ปัญหา COVID-19 เนี่ยเราไม่ได้ตายด้วย COVID-19 นะแต่เรากำลังตายด้วยปัญหาของสังคม และปัญหาของเศรษฐกิจนะครับเราล็อกดาวน์จนเรากำลังจะตายแล้ววันนี้ที่เรายุ่งเหยิงกันไปหมดเนี่ยมันเกิดจากคนแค่ 3,000 กว่าคนนะแล้วเราล็อกดาวน์ไปแล้วเนี่ยนะครับปิดประเทศไปใช้เงินไปหลายแสนล้าน จากการที่มีคนติดเชื้ออยู่แค่ 3,000 กว่า
คือเราต้องไม่ใช่ล็อกดาวน์คน 70 ล้านคน ต้องล็อกดาวน์ให้น้อยที่สุด แต่ถ้าดูแค่สถานที่อย่างเดียว ยังอาจจะต้องล็อกดาวน์คนเป็นพันเป็นหมื่น แต่ถ้าใช้เทคโนโลยีดีๆ นะครับ ผสม GPS Bluetooth ทุกอย่างรวมกันเนี่ยอาจจะล็อกดาวน์คนเหลือแค่หลักสิบ จริงๆ การที่บอกว่าล็อกดาวน์คนเยอะๆ นี่ไม่ใช่น่าภูมิใจนะครับ ยิ่งถ้าระบบดีเท่าไหร่เนี่ยจะต้องล็อกดาวน์คน
ต้องล็อกให้น้อยที่สุด
น้อยที่สุด
เราเป็นโปรแกรมเดียวนะครับ ถ้าวันนี้รัฐบาลเนี่ย ไม่ได้เลื่อนการ enforce data privacy law เนี่ย หมอชนะจะเป็นโปรแกรมเดียวที่ผ่าน data privacy law นะครับ นี่คือ tool ที่จะทำให้เห็นได้ว่า identify ได้ว่าความเสี่ยงเนี่ยให้มันเล็กที่สุดให้มัน limit เพื่อให้คนที่มีความเสี่ยงเนี่ยมันออกไปจากคนที่ไม่มีความเสี่ยง เพื่อให้คนที่อยู่ในสังคมเนี่ย มันเดินไปได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ดียังไงถ้าคนใช้น้อย มันก็เตือนได้ไม่ดี ไม่มีประสิทธิภาพ วันนี้เองเนี่ยหมอชนะเนี่ยมีคนใช้อยู่แค่ประมาณ 400,000 คน ประชาชน 70 ล้านคน ตัวเลขเนี่ยมันน้อยไปนะครับ มันไม่เพียงพอหรอกครับ ที่จะทำให้การป้องกัน หรือการที่จะเตือนหรือการ tracing ให้มีประสิทธิภาพ
หมอชนะนะครับจริงๆเกิดจากการรวมตัวของ กลุ่มที่เป็น volunteer นะครับอาสาสมัคร ซึ่งมาจากหลายๆที่ตอนนั้นถ้าจำได้เนี่ยคือช่วง เดือนกุมภาพันธ์นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราเห็นว่า เริ่มจะติดเชื้อเพิ่งไปแตะหลักร้อยต่อวันนะครับเราก็ตื่นเต้นกันทั้งมากเลย แล้วก็คนก็พยายามทำ หา solution ต่างๆ ก็มีหลายกลุ่มนะครับก็เลยไปชักชวนทุกกลุ่มเนี่ยให้มารวมตัวกันเพื่อจะร่วมกันทำอันนี้นะครับซึ่งก็จะมีเช่นกลุ่ม Code for Public นะครับกลุ่มของ Blockfin นะครับแล้วก็มีทั้งหน่วยงานภาครัฐด้วยนะครับเราก็ไปชวนทั้งเดป้ามาทางด้าน DGA EGA นะครับแล้วก็ อีกกลุ่มใหญ่เลยของเอกชนที่รวมตัวกันนะครับก็คือกลุ่ม
ช่วยกัน
ช่วยกันนะครับเช่นบริษัท EA นะครับ แล้วก็มีทางมหาลัยก็มีนะครับมีจุฬา มีธรรมศาสตร์มีหลายหลายแห่งเนี่ยนะครับมาร่วมกันก็เป็นงานที่ อาสาสมัครนะครับใครเก่งเรื่องอะไรใครรู้เรื่องอะไรก็เอาเรื่องนั้นเนี่ยมาทำอย่างคนนี้เก่งเรื่องบลูทูธคนนี้เก่งเรื่อง tracking GPS คนนี้ รู้ติดต่อเรื่องของ Google Apple ทุกคนมีอะไรเนี่ยหยิบยื่นเข้ามาช่วยกันหมดครับคนไทย ต้องการทำเพื่อสังคมจริงๆ
ตัวโปรแกรมเองเนี่ยเราเน้นเรื่องการป้องกันนะครับ
อืม
มากกว่าการที่เราจะไปดูเรื่องการ tracking and tracing อันนั้นคือผลที่มันจะต้องมี COVID-19 เนี่ย
ค่ะ
มันมีอาการเพาะเชื้อเนี่ยระยะเวลาเพาะเชื้อที่นานนะครับก็คือ 14 วัน
อืม
นะครับลองนึกดูนะฮะว่าคนคนหนึ่งเนี่ย วันวันหนึ่งเนี่ยเราเจอคนสักกี่คน ผมยกตัวอย่างเล่นๆว่าวันหนึ่งสัก 20 คน
ค่ะ
14 วันก็ 280 คน นะครับ1คนที่ไปเจอเนี่ยใน 280 คน ทุกคนก็ออกไปเจอคนอีก 20 คน นะครับแล้วเนี่ยฮะมันเกิด exponential ได้จากคนคนหนึ่งภายใน 14 วันเนี่ย มันสามารถที่จะทำให้เกิด คนติดเชื้อได้เป็นจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการเราเนี่ยพอเราเห็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยเราก็ต้องคิดก่อนว่า
ค่ะ
เราจะป้องกันมันยังไง
อืม
งั้นถ้าเกิดเราสามารถที่จะทำ ระบบอะไรขึ้นมาเนี่ยเพื่อเตือนหรือสามารถที่จะ evaluate คนได้ว่าคุณมีความเสี่ยงเท่าไหร่นะครับอย่างที่ผมเคยพูดบ่อยๆนะครับว่า ประเทศเราเนี่ยมีคนต้อง70 ล้านคน วันนี้ที่เรายุ่งเหยิงกันไปหมดเนี่ย มันเกิดจากคนแค่ 3,000 กว่าคนนะ แล้วเราล็อกดาวน์ไปแล้วเนี่ยนะครับปิดประเทศไปใช้เงินไปหลายแสนล้าน จากการที่มีคนติดเชื้ออยู่แค่ 3,000 กว่า
ค่ะ
นั่นก็เลยเป็นที่มาที่วันนั้นเราคิดกันแล้วล่ะว่าไอ้ด้วยความที่เชื้อเนี่ยมันเป็นเชื้อที่พิเศษคือมันระยะฟักตัวที่ยาวเนี่ยเราต้องหา
อืม
mechanism อะไรก็ตามที่จะทำให้เกิดการป้องกันให้ได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนั่นคือ concept ของหมอชนะนะครับหมอชนะเองเลยต้องใช้เทคโนโลยีหลายๆตัวเข้ามา
ค่ะ
combine นะครับมาช่วยกันก็คือเราใช้ทั้ง GPS นะครับเราใช้ทั้ง Bluetooth
อืม
แล้วเราก็ใช้เรื่อง QR code scanning นะครับเนื่องจาก ฮาร์ดแวร์ที่มันมีอยู่ในเมืองไทยคือมือถือแต่ละรุ่นที่มันมีความสามารถไม่เหมือนกันเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องเอาข้อมูลหลายๆอย่างเนี่ยมาประมวลผลเพื่อยังไงครับเพื่อทำให้ ขนาดของกลุ่มที่เสี่ยงเนี่ย
ค่ะ
มันมีเขตที่จำกัดผมยกตัวอย่างนะครับถ้าเกิดเราไป identify คนเสี่ยงโดยใช้สถานที่อย่างเดียวเนี่ย
ค่ะ
อย่างเช่นผมไปมาบุญครอง แล้วเกิดมีคนหนึ่งติดเชื้อแล้วบอกว่าคนทั้งมาบุญครองเนี่ย ต้องเป็นคนที่เสี่ยง คิดดูดิครับว่าแล้วคนที่เสี่ยงที่ไปมาบุญครองทั้งหมดเนี่ยเขากลับบ้านไปแล้วเขาก็ไปเจอคนอีกอย่างเงี้ยอีก14วันเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าคนทั้งกรุงเทพเนี่ยมันเสี่ยง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นี่คือ tool ที่จะทำให้เห็นได้ว่า identify ได้ว่าความเสี่ยงเนี่ยให้มันเล็กที่สุดให้มัน limit เพื่อให้คนที่มีความเสี่ยงเนี่ยมันออกไปจากคนที่ไม่มีความเสี่ยงเพื่อให้คนที่อยู่ในสังคมเนี่ย
อืม
มันเดินไปได้วันนี้ปัญหาโควิด -19 เนี่ยเราไม่ได้ตายด้วยโควิด -19 นะแต่เรากำลังตายด้วยปัญหาของสังคม
อืม
และปัญหาของเศรษฐกิจนะครับเราล็อกดาวน์จนเรากำลังจะ
ค่ะ
die แล้ว
อืม
มันไม่ down ไปกับโลกนะมัน down ไปด้วยสังคมต่างๆที่เราอยู่กันไม่ได้
ประเด็นก็คือเราต้องไม่ใช่ล็อกดาวน์คน 70 ล้านคน ต้องล็อกดาวน์ให้น้อยที่สุด แต่ถ้าดูแค่สถานที่อย่างเดียว ยังอาจจะต้องล็อกดาวน์คนเป็นพันเป็นหมื่น แต่ถ้าใช้เทคโนโลยีดีๆ นะครับ ผสม GPS Bluetooth ทุกอย่างรวมกันเนี่ยอาจจะล็อกดาวน์คนเหลือแค่หลักสิบ จริงๆ การที่บอกว่าล็อกดาวน์คนเยอะๆ นี่ไม่ใช่น่าภูมิใจนะครับ ยิ่งถ้าระบบดีเท่าไหร่เนี่ยจะต้องล็อกดาวน์คน
ต้องล็อกให้น้อยที่สุด
น้อยที่สุด เราต้องอย่าให้มีโอกาสไปติดแต่แรก อันนี้เป็นทำไมเราถึงในระบบหมอชนะเนี่ยถึงมีเป็น QR code แสดงสี นะครับ เพื่อให้สถานที่เดี๋ยวหรือร้านค้าเนี่ย เห็นว่าคนไหนมีความเสี่ยงสูงเนี่ยให้เขากลับไป quarantine อย่ามาถึงที่นี่นะครับ คือการจะ วัดว่ามีจำนวนคนมากหรือน้อยในสถานที่หนึ่งเนี่ยไม่ได้ทำให้ปลอดภัยมากขึ้น
ค่ะ
นะครับ เราจำกัดคนเข้าสถานที่หนึ่งแต่มีคนเสี่ยงเข้าไปคนเดียวเนี่ยติดทั้งหมดได้หมดแล้ว แต่ถ้าเกิด เรารู้ว่าคนนั้นไม่เสี่ยงถึงจะเข้ามาเยอะเท่าไหร่ มันก็ไม่เสี่ยง
อืม
นะครับงั้นอันนั้นคือข้อสำคัญของการออกแบบของหมอชนะ คือตั้งแต่แรกคือมี QR code ที่แสดงสีที่แสดง status ว่าคนนั้นเสี่ยงแค่ไหน
ค่ะ
ถ้าคนนี้ตรวจแล้วเป็น PUI แล้วโอเคขึ้นแดงเลย ไปถึงที่ไหนปุ๊บ ต้องไปบ้านเลย
ชัดเจนค่ะ
นะครับ กรณี ของอียิปต์อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดเราย้อนเวลากลับไปได้ แล้วเราบอกว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยเข้ามาปุ๊บเนี่ยตรวจมา ถ้าเจอเชื้อนะให้สีแดงไว้ก่อนเลย
อืม
ถ้ายังไม่เจอเชื้อก็ตามให้สีส้มคือเขาต้องกักตัวก่อน เพื่อรอผลตรวจแล้วจนถึงครบกี่วัน เวลาเขาจะไปไหนปุ๊บห้าง ตรวจขอดู
ต้องโชว์ค่ะ
พอขอดูปุ๊บห้างเห็นสีส้มสีแดงปุ๊บห้างไล่กลับบ้านเลยครับ แล้วแถมแจ้งสาธารณสุขได้ซ้ำว่าแอบออกมา นี่คือการป้องกันครับ
อืม
แต่จากการป้องกันแล้วเนี่ย ถ้าป้องกันยังไม่อยู่ จากนั้นน่ะถึงต้องติดตาม tracking แล้ว
ค่ะ
ว่าใครไปสัมผัสใกล้ชิด
อืม
และใช้เทคโนโลยีต่างๆ เพื่อให้ ลดจำนวนคนที่ เรารู้ว่ามีความเสี่ยง
อีกจุดหนึ่งนะครับที่หมอชนะนี่คิดมาตลอดก็คือว่า เราพยายามนะครับเรากำลังบอกว่าเรากำลังจะทำเรื่องการป้องกันของคน 70 ล้านคน เพราะฉะนั้นเนี่ย software architecture ที่ทำขึ้นมาเนี่ยเราได้มีการคำนึงถึงการที่จะทำยังไงให้ระบบเนี่ยมันสามารถรองรับคนจำนวนมากนะครับให้ได้ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราน่าจะเป็นโปรแกรมที่ real time จริงๆ ที่มีทำ track และ tracing ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ เรามีคน
ค่ะ
ใช้อยู่ที่ Active อยู่เนี่ยเกิน 400,000 รายนะครับ และระบบเราก็เดินมานี่ไม่เคยมี
อืม
ไม่มีปัญหาอะไรเลย
ปัญหา นะครับ
ครับ
จุดที่เรามองเนี่ยเรากำลังจะบอกว่า เวลาเกิดปัญหาขึ้นเนี่ยแล้วเราต้องไปติดตามเนี่ย เราต้องใช้คนใช่ไหมครับในการที่ไปติดตามเคยจินตนาการกันไหมครับว่าถ้าสมมุติมีการติดเชื้อกันเยอะๆอย่างที่ผมบอก1คนไปได้เป็น200กว่าคนเนี่ย เราจะเอา human resource ทรัพยากรที่ไหนเนี่ย
ไปโทรไล่ตาม
ไปโทรไล่ตามคน1คนไป280ถ้ามี1,000คนเราต้องตามเป็นหมื่นๆแสนๆเนี่ยผมว่าข้าราชการทั้งหมดตำรวจทหารไม่สามารถที่จะไปตามได้นะครับอันนี้นี่คือสิ่งที่เราคิดตั้งแต่ต้นเราถึงทำเรื่อง automation เรื่อง algorithm นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบเนี่ยมันจะ trigger ของตัวมันเอง มันจะทำการเตือนคนที่มีความเสี่ยง ระบบการประเมินความเสี่ยงของเราเนี่ยคือการประเมินความเสี่ยงที่เป็น real time เพื่อทำให้เกิดอะไรฮะเกิดการป้องกัน ทำให้คนรู้ว่าคนไหนเสี่ยงมากคนไหนเสี่ยงน้อย โดยธรรมชาติของมันเนี่ยคนที่เสี่ยงเขารู้ตัวว่าเขาเสี่ยงเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเขาคนที่เห็นว่าคนนี้เสี่ยง เขาก็จะป้องปรามก็คือเขาก็จะต้อง quarantine คนเหล่านี้ของเขาเองอัตโนมัติ
ค่ะ
ไม่ใช่มาปล่อยให้เวลาติดแล้วแล้วเราค่อยเดินเข้าไปหา
อืม
อันเนี้ย มันช้าไปนะครับด้วยจำนวนคนที่เรากำลังดีลด้วยเนี่ยถ้าเราไม่ทำระบบที่ดีแล้วก็มีระบบ automation ที่เป็น logic ที่ฝังลงไปเลยเนี่ยนะแล้วก็ใช้คนเป็นคนทำการ investigate เนี่ย เราจะตามการติดเชื้อไม่ทันนะครับนี่คือสิ่งใน concept ของตัวหมอชนะที่เกิดขึ้น
ก็ลองคิดดูว่าทุกวันนี้ เรายังมีนับเป็นเคสได้เคสอียิปต์เคสซูดานลองติดเชื้ออย่างประเทศที่เขาติดเชื้อกันวันหนึ่ง
เป็นหมื่น
เยอะ
เป็นหมื่น
อย่างนั้นเนี่ยถามว่า ตอนนั้นจะทำยังไงทุกวันนี้เรายังออกมาประกาศนะครับ ผมรู้สึกเสียดายมากเลยว่าหมอชนะเนี่ยเราพร้อมตั้งแต่เดือนกุมภาแต่ทุกวันนี้เราก็ยังหาคนติดเชื้อแบบเดียวกับที่เราทำอยู่
ค่ะ
ในกุมภาอยู่ซึ่งน่าเสียดายเพราะไม่ยอมใช้หมอชนะ นะครับคือจำได้ไหมครับกุมภาก็ออกมาประกาศใครขึ้นรถเมล์สายนี้เวลานี้ในช่วงนั้นตอนนี้ก็ยังมาต้องมาประกาศอยู่ว่าใครไปห้างนั้นห้างนี้ในเวลานี้ในเวลานั้นถ้ารู้แล้วช่วยมารายงานตัวถามเถอะครับแล้วถ้าวันหนึ่งติดเชื้อไม่ต้องถึงหลักหมื่นหรอกครับวันหนึ่งหลักร้อยหลักพันเนี่ย เขาจะประกาศยังไง แค่นั่งอ่านว่าคนติดเชื้อไปไหนมา100 คนและประวัติติดเชื้อ อ่านกัน3 วันยังไม่จบเลย
อืมค่ะ
ถูกไหมครับแล้วสำหรับประชาชนเองต้องมาคอยฟังด้วยโอ้โหมันจะเราเคยไปไอ้ที่ที่ไอ้คน100 คนนี้มันไปมาหรือเปล่าในช่วง14 วันมันเป็นไปไม่ได้ครับ วิธีเดียวเลยครับก็ต้องใช้ เทคโนโลยี
ค่ะ
อย่างที่เราออกแบบหมอชนะไว้เพื่อแก้ปัญหาอย่างนี้
อืม
โดยตรงเลยครับ
ค่ะ หมอชนะเองเนี่ยเราออกแบบมาเพื่อที่จะ เน้นเป็นรายบุคคลเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเนี่ยในเคส ที่เราออกแบบมาเนี้ยเราจะสังเกตว่าเรามี 3 ฟีเจอร์หลักๆเลยนะครับ ก็คือมี geolocation นะครับ มี Bluetooth แล้วก็มีตัว QR code ทั้ง 3 ตัวเนี่ยถ้าเกิดเราเรียงจากการทำงานเนี่ย ถ้าเกิดเราเปิดอย่างแรกเราเปิด geolocation เปิด GPS เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ตัวระบบเราเนี่ยจะรู้แล้วว่าพิกัดของเราคร่าวๆเนี่ยจะอยู่ประมาณไหน อันที่ 2 ก็คือเราเปิดตัว Bluetooth สิ่งที่เกิดขึ้นของ Bluetooth ก็จะมีความแม่นยำมากขึ้น ก็คือเราใกล้กับใครบ้าง อันที่ 3 อันสุดท้ายสังเกตตัว QR code ที่เราเอามาอยู่บนตัวแอปพลิเคชันที่เราจะเห็นได้ชัดเจนเนี่ยจะมีสีเขียว สีเหลือง สีส้ม สีแดงเนี่ยสิ่งที่เราทำอย่างนี้เพราะว่าเราต้องการที่มีการสแกนกันเป็นรายบุคคล คือโดยเจตนาแรกคือเราต้องการให้สแกนเป็นรายบุคคลเป็นหลัก เพราะเราเห็นแล้วว่า คุณจะเจอกันที่ไหนก็แล้วแต่ แต่ถ้าคนเจอกับคน เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญของการที่จะเกิดการแพร่ระบาดโรคสมมติว่าผมขอยกตัวอย่างว่า ผมขึ้นรถไฟฟ้า ในเคสที่เราขึ้น BTS พอเราขึ้น BTS สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยโอเคครับ ระบบเราจะเห็นแล้วว่าจริงๆเนี่ย เราได้ขึ้นไปที่ BTS แล้ว แล้วเราก็อยู่ใกล้กับใครบ้างถ้าเกิดมีการเปิดบลูทูธเกิดขึ้น หรือ เราขึ้นไปแล้วเราไปพบเจอใครที่เรารู้จักหรือระหว่างทางเราสามารถที่จะสแกน QR code ได้เลย และจริงๆแล้วตัว QR code ของระบบการสแกน QR code ของหมอชนะเนี่ยเราสามารถสแกนทั้ง QR code ของหมอชนะเองเป็นรายบุคคลหรือสถานที่หรือสแกน QR code ของไทยชนะได้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราขึ้นไปอยู่ในเคสของรถไฟฟ้า เราจะรู้ทันทีเลยครับว่าจริงๆเนี่ยเรามีความเสี่ยงขนาดไหน ผมขอยกตัวอย่างว่าสมมุติว่าผมเองเนี่ยเป็นณวันนี้ผมเองเนี่ยผมเป็นคนที่มีความเสี่ยงต่ำวันนี้ผมขึ้น BTS ไปเรียบร้อยแล้ว อีก 3 วัน ผมไปตรวจเจอว่าผมเป็นความเสี่ยงสูงเป็นโควิด สิ่งที่เกิดขึ้นคือระบบเราก็จะทำการที่จะพอมีการ mark ว่าผมมีความเสี่ยงหรือเป็นโควิดปั๊บเนี่ยจะทำการ mark เส้นทางต่างๆ ที่เราเคยผ่านมา หรือพบปะเจอใครก็แล้วแต่ เพื่อที่จะแจ้งเตือนครับ อย่างที่ทางดรได้บอกไว้ครับว่าจริงๆว่าเวลามีปริมาณคนเยอะๆครับ เราไม่ใช่แค่แจ้งเตือนเดียวนะครับ เราแจ้งเตือนและเราสามารถส่งแบบประเมิน เป็นประเมินแบบคร่าวๆ
ติดตามสุขภาพ
ติดตามสุขภาพให้กับ คนกลุ่มคนเหล่านั้น ลองคิดได้ว่าผมขึ้นรถไฟฟ้าเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นผมอาจจะเจอคนแบบหลักพันครับ เพราะไม่ได้เจอเฉพาะตอนผม แต่ร่องรอยของโรคเนี่ยอยู่หลังจาก ที่ผมลงจากรถไฟฟ้าแล้วด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบเราก็คือออกแบบเป็นสรุปก็คือออกแบบเป็นรายบุคคลช่วยtracking คนเป็นหลักครับ
ผมขอเสริมนิดนึงนะครับ คือ ของเราเนี่ยเน้นว่าเราเป็นแอปพลิเคชัน เพราะฉะนั้นแอปพลิเคชันเนี่ย คือดาวน์โหลดแล้วมันอยู่กับมือถือของเรา มันติดตามตัวเราไป นะครับ แต่จริงๆแล้วระบบของหมอชนะเนี่ย ไม่ใช่ว่าเฉพาะคนใช้ แต่ร้านค้าก็ใช้ด้วย นะครับ ซึ่งถ้าเจ้าคนที่ถือก็สามารถจะสแกนร้านค้า สแกนคนถือด้วยกัน ร้านค้าเองก็สามารถสแกนคนที่มาใช้บริการ และร้านค้าขอดู ตัวความเสี่ยงของคนที่ถือมานะครับ เพราะฉะนั้นมันครบวงจรในการใช้งานทั้งหมดนะครับ โดยไม่จำเป็นจะต้องว่าบังคับเรื่องเช็คอิน เรื่องเช็คเอาท์ นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็ไม่มีปัญหาด้วยว่าเช็คอินเราไม่เช็คเอาท์นะครับ หรือว่าไม่ยอมเช็คอิน อย่างถ้าเกิดมีการติดเชื้อขึ้นมาเนี่ย ถ้าเขาถือหมอชนะเนี่ยถึงไม่เช็คอิน แต่ถือหมอชนะเนี่ยเราก็ trace เจอ นะครับ ไม่ต้องลงชื่อ ไม่ต้องเสี่ยงเขียนปากกาก็ติดเชื้อได้นะใช่ไหมครับ แค่ถือหมอชนะเนี่ยทำงานอยู่เงียบๆ มันติดตามการเดินทางเราให้ได้ตลอดนะครับ อันนี้คือตัวที่เป็น จุดที่เราออกแบบไว้ตั้งแต่แรกนะครับ นอกจากนั้นเนี่ย
ซึ่งมันก็จะต่างกับตัวไทยชนะ
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะไทยชนะนี่เขาเน้นสถานที่
เน้นการนับคนเข้าออกสถานที่
นะครับ เน้นการนับคนว่าเข้าไปที่ไหนออกมาเท่าไหร่มีอยู่ตรงนั้น กี่ท่านนะครับแล้วก็เน้นการ ความร่วมมือของ เขาเรียกอะไรประชาชนนะครับที่จะต้องร่วมมือกันสแกน QR code
ถ้าไม่สแกนมันก็ไม่มีข้อมูลอยู่
ถึงจะ ใช่ แล้วก็ต้อง
แล้ว ก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องการติดตามเนี่ยของเราติดตามโดยเพราะเจ้าตัวเขาถือแอปมันแจ้งเตือนได้เลย แต่ถ้าเป็นไทยชนะเนี่ย ก็คือต้องคนไปก็คือคนไปไล่ติดตามตามรายชื่อที่ทิ้งไว้
แต่ผมมองว่า ทั้งสองตัวมันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะฮะก็คือว่าถึงแม้เทคโนโลยีมันจะดียังไงก็ตามเนี่ยมันจะดีเนี่ยแล้วมันจะมีประสิทธิภาพก็คือต้องมีคนใช้ นะครับ ด้วยเทคโนโลยีที่ทางกลุ่มช่วยกันทำมาเนี่ย เทคโนโลยีผมเชื่อว่าเป็นเทคโนโลยีที่ดีดีมากๆนะครับเรื่อง Data Privacy นะครับที่คนกลัวว่าถ้าเราไป track กันแล้วเนี่ย ไม่รู้จักนะครับระบบนี่ไม่รู้เลยว่าคุณคือใคร เห็นเป็นดอทเฉยๆเป็นจุดเฉยๆข้อมูลที่เก็บเนี่ยพูดจริงๆว่าเก็บ
ไม่มีชื่อไม่มี
ไม่มีชื่อไม่มีอะไรเลยซึ่งเก็บน้อยกว่า Google คุณเล่น LINE คุณเล่น Facebook คุณให้ข้อมูลส่วนบุคคลของคุณเนี่ยไปกับบริษัทเหล่านี้มากมาย ไอ้นี่ไม่ได้เก็บอะไรเลยเราเป็นโปรแกรมโปรแกรมเดียวนะครับถ้าวันนี้รัฐบาลเนี่ย ไม่ได้เลื่อนการ enforce data privacy law เนี่ย หมอชนะจะเป็นโปรแกรมเดียวที่ผ่าน Data Privacy Law นะครับ อันนี้เป็นตัวหนึ่งการันตีให้เห็นได้ว่า โปรแกรมเนี่ยมีความปลอดภัยสูง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ดียังไงถ้าคนใช้น้อย มันก็เตือนได้ไม่ดีไม่มีประสิทธิภาพ วันนี้เองเนี่ยหมอชนะเนี่ยมีคนใช้อยู่แค่ประมาณ 400,000 คน ประชาชน 70 ล้านคน ตัวเลขเนี่ยมันน้อยไปนะครับ มันไม่เพียงพอหรอกครับที่จะทำให้การป้องกันหรือการที่จะเตือนหรือการ tracing ให้มีประสิทธิภาพ ไม่เหมือนเมืองจีนนะฮะหลักการเขาเห็นเลยนะฮะว่า ติดเชื้อที่ปักกิ่ง
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวเอง 40-50 คนเขา identify ได้หมด แล้วก็ไม่ติดเชื้อ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเห็นว่า effectiveness มีเพราะเมืองจีนเนี่ยเขาสามารถจะให้ประชาชนของเขาเนี่ยใช้โปรแกรมได้ทุกคน
อืมค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นจำนวนที่เรามีเนี่ยผมว่า เทคโนโลยีดีแต่จำนวนเนี่ยมันน้อยไป
ค่ะ
ถ้าเรามีโอกาสนะครับเอาโปรแกรมตัวนี้เทคโนโลยีตัวนี้ ไปร่วมมือกับโปรแกรมไทยชนะนะครับซึ่งมี location ของ QR code เนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็มีคนที่เข้าไป active ตรงนี้ เอา Data 2 ตัวนี้มาประมวลผลร่วมกัน นะครับผมเชื่อว่าการป้องกันแล้วการติดตามเนี่ยจะมีประสิทธิภาพสูงขึ้นกว่านี้หลายเท่า
อืม
นะครับซึ่ง จะพูดยังไงดีฮะว่า วันนี้ Covid-19 เนี่ยมันไม่ได้รอเรา นะครับวันหนึ่งเนี่ยจาก1คนเนี่ยกลายเป็นพันๆคนได้เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้มันถึงเวลาแล้วที่ประเทศไทยเนี่ยนะครับทุกคนเนี่ย ต้องร่วมกันนะครับเวลา develop โปรแกรมเนี่ยทุกวินาทีมีค่าใครมีอะไรตอนนี้มีดาบก็ต้องควักดาบมีมีดก็ต้องควักมีดเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนถ้ามีอะไรเอามาเนี่ยแล้วรวมกันได้เนี่ยผมคิดว่านั่นคือ perfect ที่สุดประเทศไทยจะชนะ
อืม ค่ะ
ไม่ใช่หมอชนะชนะหรือไทยชนะชนะเนี่ยแต่ประเทศไทยของเราจะชนะด้วยกันครับ
ของเราก็พยายามปรับตัวตามโดยการที่ทำให้แอปของหมอชนะเนี่ยอ่าน QR code ของไทยชนะได้ นะครับ ซึ่งเพราะฉะนั้นคนที่ถือแอปของหมอชนะเนี่ยจริงๆถืออันเดียวก็จะสมบูรณ์ได้ทั้งหมดนะครับ ก็เช็คอินไทยชนะก็ได้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราโปรแกรมเราเนี่ยจะตรวจสอบว่า QR code นั้นน่ะเป็นของจริงหรือของปลอม เพราะฉะนั้นจะไม่มีปัญหาที่จะโดนหลอกหรือโดน phishing ด้วยถ้าเพราะฉะนั้นคนที่ถือโปรแกรมหมอชนะเนี่ย ก็ได้รับความปลอดภัย นะครับ
พวกเราเนี่ยเวลาเกิดเหตุเนี่ยเราจะอยากให้รู้ใช่ไหมครับว่าคนอื่นเนี่ยใครติดแล้วใครไปติดอะไรต่ออะไรบ้าง แต่ว่าเราเองมักจะไม่ค่อยยอมโหลดโปรแกรม
อืม
นะฮะโดยหวังว่าคนอื่นเนี่ยเขาจะโหลดทีนี้ถ้าทุกคนคิดอย่างนี้เนี่ยครับก็คือตัวโปรแกรมมันก็ไม่โดนติดตั้งมันก็ไม่มีการช่วยกันนะฮะ มันเป็นความที่ว่าถ้าเราอยากจะให้สิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นเนี่ยครับมันต้องร่วมมือกันแล้วตัวเราเองก็ต้องเสียสละด้วยการที่โหลดโปรแกรมโหลดแล้วก็บ่นว่าแบตเตอรี่หมดเร็วแต่ว่าคุณก็ได้รับการคุ้มกันมากขึ้นใช่ไหมฮะหรือบางคนบอกว่าไม่ยอมโหลดเลยเพราะว่าเรื่อง Data Privacy ทั้งที่เราได้บอกแล้วว่ามันไม่มีปัญหาเรื่อง Data Privacy ใช่ไหมครับแต่ว่ากลัวไว้ก่อนแต่หวังว่าคนอื่นเขาจะโหลดฮะ มันจะต้องถึงเวลาที่จะต้องช่วยกันจริงๆครับด้วยการช่วยกันโหลดโปรแกรมนะฮะต่อให้โหลดแล้วเพราะว่าตัวเองไม่อยากทำให้นึกถึงว่า มันติดลูกติดเมียติดภรรยาติดคนใกล้ชิดได้ยังไงบ้างนะฮะหรือว่าการที่คุณไม่โหลดแล้วคุณเอาโรคเข้ามาติดโรงงานนะฮะแล้วเขาไม่รู้จริงๆว่าทำยังไงโรงงานทั้งโรงงานโดนปิดงานเพื่อนร่วมงานของคุณเนี่ยนะครับตกงานกันหมดเป็นเวลาชั่วคราวเทียบกับการว่าที่คุณโหลดมาแล้วอาจจะมีพนักงานแค่6คนยกตัวอย่างครับที่ต้อง ออกไปกักตัวที่บ้านนะฮะโรงงานยังดำเนินงานต่อไปได้เศรษฐกิจของประเทศยังเดินต่อไปได้อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่มันต่างกันก็คือว่า ไทยชนะเนี่ย มัน effective ในระดับหนึ่งในการควบคุมโรคแต่ว่าหมอชนะเนี่ยมันโดนคิดมาครบวงจรตั้งแต่ต้นนะฮะเพื่อให้เศรษฐกิจมันดำเนินต่อไปได้ไม่ใช่เพื่อการควบคุมโรคอย่างเดียว ครับ
ด้วยความที่เป็นจิตอาสาของกลุ่มนะครับอย่างที่ทางดร.นุชิตได้พูดแล้วเนี่ยว่าการรวมตัวเนี่ยมันคือการเอากูรูของ ทุกแขนงมาร่วมกันทำเพื่อชาติ นะครับเราประวารณาตัวเองตั้งแต่วันแรกนะครับว่าเราอยากจะทำสิ่งนี้เพื่อให้ประเทศเราเนี่ยมันพ้นภัยนั้นไอ้ตัวซอฟต์แวร์ตัวเองเนี่ยก็เป็น Open Source
Open Source เปิดอยู่แล้ว
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความกลัวอย่างเช่นว่าจะมีการซ่อนโค้ดไปแอบดูอะไรของคุณหรือจะไปเอาข้อมูลเกินความจำเป็นอันนี้ตรวจสอบได้นะครับเพราะว่ามันเป็น Open Source นะครับใครที่พอมีความรู้เรื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถเข้ามาตรวจสอบได้ว่าโค้ดที่เราเขียนเนี่ย มันเก็บอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นโปรแกรมที่โปร่งใสมาก นะครับและพร้อมที่จะให้คนเข้ามาตรวจสอบได้ตลอดเวลา
ครับ
นะครับ
นอกจากนั้นจริงๆแล้วเราคุยกันด้วยซ้ำว่าถ้าเกิดรัฐบาลอยากได้เอาไปเปลี่ยนชื่อเอาโค้ดไปทั้งหมดเราก็ยกให้ทั้งหมดเลย
เราก็ยกให้
พูดตั้งแต่วันแรกเลยนะครับ
วันนี้จะเปลี่ยนหมอชนะเป็นไทยชนะโมบายหรือจะเปลี่ยนอะไรนะครับ
ยินดีอยู่แล้ว
เรายินดีนะครับเพราะว่าจริงๆสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ยเราไม่มีอะไรทุกคนไม่ได้มีรายได้อะไรจากตรงนี้ทุกคนเสียสละ
เราเสนอมาตั้งแต่แรกแล้วครับ
นะครับแล้วก็พร้อมที่จะเสียสละเพื่อให้ประเทศไทยเนี่ย รอดพ้นจากโควิด-19 ที่เรากำลังมีปัญหาอยู่
ช่วงที่ล็อกดาวน์นะคะ คืออาทิตย์แรกๆเนี่ยมันก็จะแบบเหมือนมีกิจกรรมแบบมีให้ไปดู museum ออนไลน์ได้ให้แบบโหยมีออกมาให้เต็มไปหมดเลยใช่ป่ะแต่ว่าทำพวกนั้นไปสักพักอ่ะมันจะแบบเบื่อแล้วก็ไม่ fulfill เราก็เลยคิดว่าเอาเวลามาทำอะไรที่แบบเป็นประโยชน์ดีกว่า เหมือนกับว่ามันจะมีกี่ครั้งในชีวิตที่แบบเราจะสามารถเขียนโปรแกรมหรือว่าใช้ความรู้ความสามารถของเราเนี่ยมาทำแล้วมันจะมีผลกับคนเยอะๆได้เท่างานนี้ก็เลยและด้วยความที่แบบเหมือนค่อนข้างยังมี flexibility ในการในเวลาเรื่องเวลาก็เลย dedicate มาทำงานนี้แบบเป็น full time อะค่ะ แล้วก็ตอนแรกๆเนี่ยไม่ได้คิดว่าแบบ ตอนเห็นไม่ได้จอยตั้งแต่แรกๆเหมือนพี่ๆคนอื่นๆนะคะตอนที่เห็นแอปครั้งแรกก็รู้สึกว่าแบบมันจะปลอดภัยจริงเหรอก็ไม่กล้าโหลดไม่กล้าใช้แต่ว่าแบบพอเข้ามาเรื่อยๆแล้วรู้จักว่าเอ๊ะใครเป็นคนทำบ้างก็แบบโอ้โหคนนี้เป็นอาจารย์ที่สอนเราตั้งแต่เด็กๆเป็นแบบทุกคนที่อยู่ในสายเนี้ยน่านับถือแล้วก็แบบพอรู้จักว่าพี่คนนู้นคนนี้ทำอะไรแล้วก็ไปดูแบบ technical architecture ข้างในจริงๆว่ามีทำอะไรกันอยู่บ้างเนี่ยก็แบบรู้สึกว่าต้องทำแล้วล่ะแล้วก็ทุกคนก็ dedicate กันด้วยเหมือนไม่คิดเงินไม่อะไรกันเลยมันจะมีโปรเจกต์ไหนที่จะมีฟีเจอร์ทำของดีๆได้เท่าอันนี้ถึงแม้ว่าเราจะพูดถึงเรื่องเทคโนโลยีกันมาเยอะมากเนี่ยบางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะแล้วคนที่ไม่มีแอปจะทำยังไงเขาจะแบบไม่ได้อยู่ในระบบเลยหรือเปล่าเราก็มีการออกแบบว่าเขาสามารถปริ้น QR ที่แทนตัวเขาเองติดไว้อาจจะแบบติดกับบัตรประชาชนหรือติดกับทำเป็นบัตรแข็งให้เขาติดตัวไว้เลยก็ได้แล้วก็ สามารถสแกน QR กับคนพวกนี้เวลาเข้าออกตามจุดต่างๆค่ะคือเขาก็ยังสามารถแบบ include อยู่ในระบบได้
เป็นส่วนหนึ่งของระบบ
ครับ
เป็นส่วนหนึ่งของระบบ
นะครับ
คือคนแม้แต่ไม่มีมือถือยังใช้ได้คือคิดในทุกกรณีไว้หมดแล้วเผื่อไว้หมดแล้วมีมือถือลงแอปไม่ได้ลงแอปได้มีหมด
กรณีที่ระยองเนี่ยนะครับ คนอียิปต์เนี่ยเขาไม่ได้ติดแอปพลิเคชันหมอชนะตั้งแต่แรกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเรารู้อย่างเดียวว่าเขาไปห้างแหลมทองเวลากี่โมงถึงกี่โมงสิ่งที่เราทำก็คือเราก็เลยต้องใช้วิธีป้อนห้างแหลมทองเข้าไปในระบบหลังบ้านของหมอชนะนะฮะระบบหลังบ้านของหมอชนะก็จะไป list ออกมาหมดว่าคนที่ ไปในเวลานั้นเนี่ยนะครับช่วงที่คนอียิปต์ไปเนี่ยมีใครบ้างนะฮะโดยที่บอกมาเป็นสิ่งที่เรียกว่า anonymous ID คือจริงๆก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะฮะ พอเราได้ anonymous ID อันนั้นมาเนี่ยครับเราก็สามารถที่จะมีสคริปต์หรือว่าโปรแกรมที่จะส่ง message ไปหาเลยครับตอนที่เราเริ่มทำกันเนี่ยครับ ตัว anonymous เราเริ่มพิมพ์เพื่อไป search ใน database ใช่ไหมครับ ออกมาเนี่ยได้สักประมาณเกือบตีหนึ่งนะฮะแล้วพอได้ anonymous ID พวกนั้นมาปุ๊บเราส่งเข้าไปในสคริปต์ก็ส่งทุกอย่างเสร็จประมาณ 01:40 นั่นแหละตอนนั้นก็ได้ประมาณ10คนครับแล้วก็จะเห็นว่าเนี่ยมันได้มาแค่10คนนะเป็นสิ่งที่น่าเสียดายมากเพราะว่ามันไม่มีการโปรโมทแต่ว่าผมเดาว่าคนที่ใช้พวกนั้นเนี่ยนะครับเราได้ใช้ก็คงได้ยินข่าวมาบ้างแต่ลองคิดดูว่าถ้ามีการโปรโมทเป็นเรื่องเป็นราวหรือว่ามีการทำตามขั้นตอนที่บอกว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยให้ติดแอปหมอชนะไว้นะมันจะเตือนได้ครบละเอียดกว่านี้แค่ไหนยังไงบ้างครับ
ทั้ง2โปรแกรมเนี่ยครับมันมีข้อดีข้อเสีย นะครับเทคโนโลยีเนี่ย ผมกล้าพูดเลยว่าหมอชนะเนี่ย น่าจะเป็น one of the best ไม่ใช่จะในเมืองไทยนะครับ ในโลกเนี่ยผมคิดว่าเทคโนโลยีดีมาก แต่เรายังขาด Data ในขณะที่ไทยชนะเองเนี่ย ก็ได้มีการติด location base ที่เป็น QR แล้วก็มีการ ได้รับความร่วมมือจากประชาชนจำนวนมากนะครับถ้าเอาข้อมูล2ตัวนี้มา intersect กัน นะครับมันน่าจะทำอะไรให้เรามีความปลอดภัยแล้วก็มีประสิทธิภาพในการป้องกันและป้องปรามได้ดีกว่านี้นะครับ
หรืออีกอันหนึ่งก็คือว่าถ้ารัฐตรงๆเลยก็คือว่าถ้ารัฐบาลออกมาโปรโมทหมอชนะเนี่ยก็จะทำให้คนไทยปลอดภัยทั้งหมดแล้วก็แก้ปัญหาทุกอย่างอย่างครบวงจรนะครับ